เหล่านิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะเขาแถลงเปิดตัวแคมเปญกกตต้องติดคุกนะฮะโดยทางสหภาพเตรียมการฟ้องร้องดำเนินคดีกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตทั้งเจ็ดคนนะครับตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยฮะก็ก็ยังเป็นแคมเปญที่เขารณรงค์อยู่นะคุณเก่งอืม
อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นจริงๆหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องรอตามนะเพราะว่าเมื่อวานท่านท่านอิทธิพรบุญประคองประธานกกตออกมาส่งส่งสัญญาณละเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณสสบัญชีรายชื่อก็คือสรุปตอนตอนนี้ประเด็นแรกคือกกตยังไม่มีมติ
อืม ครับ อืม
แล้วก็แต่ว่ามันมีแนวทางเกี่ยวกับการพิจารณาแล้วแหละหลังจากนี้เดี๋ยวขอให้ทุกฝ่ายรอ
ครับ
อ่ามติกกตแต่ว่าท่านก็ยอมรับนะมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะต้อง
ครับ
ส่งศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่องการตีความกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
เก้าสิบเอ็ด กับกฎหมายเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะว่ามันมีการเขียนวิธีคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ไว้ไง
ครับ อืม
เบื้องต้นเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มนะพี่กบผมผมว่าอาจจะต้องส่งศาลศาลรัฐธรรมนูญเพื่อกกต
อ่า
สำหรับ ป้องกันตัวด้วย
อ่าก็ให้มัน คือคือให้มันเคลียร์นะในเมื่อสองฝั่งเนี่ยเห็นไม่ตรงกัน
ป้องกันการโดนฟ้องในอนาคตพูดง่ายๆอืม
ถูกต้องเพราะว่า สามารถจบได้ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
อืมใช่
นะครับเมื่อวานนี้ครับอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังจากที่มี สมาชิกพรรคเสนอว่าถ้ามันหาทางออกกันไม่ได้เนี่ยนะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สักทีฝั่งนี้ก็รวมพรรคอันดับหนึ่งแต่รวมเสียงได้ไม่ครบอันนี้ก็จะจัดตั้งเหมือนกันอะไรเนี่ยนะ
อืม
ก็มีการออกมาบอกว่างั้นหาเป็นรัฐบาลแห่งชาติดีไหมนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณชวนหลีกภัยครับประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้นะคุณเก่งฮะ
อืม คือคือจริงๆคุณคุณชวนท่านท่านท่านอย่างนี้วันก่อนมีมีคุณเทพไทยใช่ไหมมามาชงชงประเด็นเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอ่าผู้นำพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่เนี่ยควรจะแบบรวบรวมความสามัคคีได้ควรที่จะเป็นคุณชวน
อืม ครับ ครับ อืม อืม
แต่ว่าสรุปคุณชวนก็ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่ไม่กลับก็คือขอเป็นที่ปรึกษา
ไม่ไป
ที่ปรึกษาพรรคน่าจะคล่องตัวกว่าแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์น่าจะมีคนที่มีความสามารถอีกหลายคนเข้ามานำนำทัพ
เออ อืมอืมคุณคุณชวนเขาบอกเขาเบรกด้วยนะ
ครับ อืม
เบรกพวกที่มาให้เหตุผลเอ่อให้บอกว่าจะไปอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้านอิสระดีเนี่ยไม่คุณบัวบอกเขาเบรกไปแล้วกลุ่มกลุ่มนิวเดมเนี่ยเออบอกว่ารอก่อนรอมติของ
รอ รอมติพรรค
กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก่อนเออนี่ฮะนี่ฮะส่วนวันนี้ครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับมีงานรดน้ำดำหัวขอพรนะคุณเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะเราไปตามบรรยากาศกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณพรทิพย์สุวรรณทิชากรนะครับอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลครับสวัสดีครับคุณพรทิพย์ครับ
อ่าใช่ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับงานรดน้ำดำหัวท่านนายกที่ทำเนียบวันนี้ครับคึกครื้นดีไหมฮะ
ก็ ก็คือคือเหมือนเช่นกับเดียวกับทุกปีนะคะโดยวันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาตรงเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสชนะคะพร้อมภริยาค่ะคือคุณนราพรจันทร์โอชาค่ะแล้วก็บรรดาคณะรัฐมนตรีและผู้สมรสเนี่ยค่ะก็ได้มาร่วมพิธีเขาเรียกว่างานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ครับ
โดยโดยเริ่มจากการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
อืม
ที่ตึก ที่ตึกสันติไมตรีค่ะจากนั้นก็ได้มา เป็นพิธีตักบาตรพระสงฆ์หกสิบสองรูปค่ะที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าค่ะก็มีบรรดาข้าราชการนะคะของจากหน่วยต่างๆในรัฐบาลเองสื่อมวลชนเนี่ยค่ะได้มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรด้วยกันนี่ค่ะ
ครับ ครับ
จากนั้นนะคะเมื่อเสร็จสิ้นพิธีข้างนอกแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในพิธีส่งน้ำพระพุทธพระพุทธรูปค่ะแล้วก็พิธีรดน้ำขอพรสงกรานต์ที่ตึกสันติไมตรีเช่นกันค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็มีมากันเยอะนะคะที่แต่วันนี้ค่ะในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีสองท่านคือท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
อืม
และท่านวิษณุเครืองามค่ะ
ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ด้วยทราบว่าได้มีการแจ้งขอลาค่ะ
ครับ
คาดว่าคงอาจจะลาไปพักผ่อนหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะตรงนี้
เออใช่ฮะหยุดยาวนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าในงานนี้เองนอกจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะยังมีผู้บัญชาการเหล่าทัพมากันครบเลยค่ะ
ครับ
ทั้งทั้งทัพบกทัพเรือแล้วก็ทางตำรวจมาครบกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นเงาของท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะคะที่ทุกคนกำลังจับจ้องอยู่ค่ะ
อืม อ๋อครับ
โดยรวมก็ค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะอ๋อก็ขณะเดียวกันยังมีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะบางส่วนได้มาร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ
ครับ
โดยภาพรวมที่นายกรัฐมนตรีก็กล่าวอวยพรค่ะให้กับทุกคนก็ถือว่านี้เป็นวันมงคลด้วยแล้วก็สงกรานต์เป็นประเพณีไทยที่นับถือกันมานานแล้วก็ท่านถือว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดและเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยถือเป็นครอบครัวเดียวกันที่ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็มีการให้พรว่าขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะช่วยกันสามารถนำพาให้ประเทศของเราอ่ะเดินหน้าไปได้แล้วก็ท่านก็ได้มีบอกว่าขอให้ทุกคนประสบความ
ครับ
สำเร็จแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นกันแล้วก็ขออโหสิกรรมในสิ่งใดที่ท่านอาจจะแสดงอาการหงุดหงิดหรืออะไรไปบ้าง
ครับ อืม ครับ
แต่ก็ถือว่าทุกถือว่าทั้งหมดนี้จะเป็นการทำเพื่อประเทศค่ะหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ทางข้าราชการอ่ะข้อค่ะคณะรัฐมนตรีข้าราชการแล้วก็สื่อมวลชนค่ะ
อืม
มารดน้ำขอพรจากท่านนายกนะคะก็บรรยากาศดีค่ะเย็นฉ่ำท่านนายกก็มีหยอกล้อเล่นกันกับบ้างก็มีเหมือนอ่าโปรแกรมเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะโดยรวมก็ถือว่าสดชื่นดีค่ะจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์
ครับ
ตบท้ายนะคะว่า
อืม
ก็มีการเน้นย้ำอะค่ะว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในช่วยกันดูแล นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศที่ไปทั่วท่องเที่ยวทั่วประเทศของเราเนี่ยให้ดูแลกันมีความปลอดภัยแล้วก็โดยท่านเป็นห่วงโดยเฉพาะคนที่เดินทางในช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะ
ครับ
เคยมีการใช้ถนนมากก็อยากให้ช่วยกันดูแลค่ะเดียวกันขอขอให้ประชาชนเนี่ยช่วยให้ความร่วมมือแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วยเช่นกัน
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันท่านก็ได้ย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยตลอดห้าปีที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ยได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ดูแลหลายภาคไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือเรื่องเรื่องเรื่องน้ำที่ตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องเรื่องภัยแล้งมาบ้างแล้วแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเน้นย้ำว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเข้าสู่พระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้วเช่นกันเนี่ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ดูแลเรื่องสินค้าเกษตรต่างๆแล้วก็ขออย่างเดียวคือที่สำคัญขอให้ประชาชนแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายไหนอย่าได้มีการกระทบกระทั่งกันเลย
อ่า
ขอให้อโหสิกัน
ครับ
ในช่วงสงกรานต์นี้ดีกว่าค่ะ
ครับผมเอาละครับเอาละครับ
โดยรู้สึกว่าชื่นมื่นดีค่ะ
ได้ครับบรรยากาศสดชื่นดีนะครับขอบคุณมากครับคุณ
ครับ
ค่ะชื่นค่ะ
พรทิพย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นายกนี่โพลเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยอยากรดน้ำดำหัวมากที่สุดนะเอ
อืม
อนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ